ค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวชมปางช้างบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรนะคะ ซึ่งอยู่ที่ตำบลแม่ยาวนะคะ ยังไงเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้าของปางช้างกะเหรี่ยงรวมมิตรนะคะ แล้วก็เป็นบริเวณที่จอดรถนะคะ
Yes, we are now reaching Kaliang Ruammit Elephant Camp, which located in Tambon Mae Yao, Chiang Rai Province. Let's get in together. And just now is the surroundings around and the parking lots in front of Kaliang Ruammit Elephant Camp.
ค่ะ เราเดินมาด้วยกันนะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้าปางช้างบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรนะคะ
Here's the entrance to Kaliang Ruammit Elephant Camp. Let's walk in to see inside together.
ด้านหน้าที่เห็นก็จะเป็นพวกผลไม้ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถที่จะแวะซื้อแล้วก็นำไปป้อนให้กับช้างได้นะคะ
In front of us just now is the place selling the fruits for tourists in order to feed the elephants.
ตอนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวให้กำลังให้อาหารช้างอยู่นะคะ
The tourists are now feeding the elephants. ค่ะ ปางช้างบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะคะ แล้วก็ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นชาวกะเหรี่ยงปากากยอค่ะ กะเหรี่ยงรวมมิตร Elephant Camp is not far from the center of Chiang Rai. Most of the villagers are the hill tribal called กะเหรี่ยงปากากยอ
มีที่นี่จะมีช้างอยู่หลายตัวเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะ
There are many elephants here, and this one looks so cute and cheerful.
ปางช้างจะติดอยู่กับริมน้ำนะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ
Kaliang Ruammit Elephant Camp is located close to Gok River, which is a nice natural atmosphere. Here's such a quite interesting place where you should come to visit. The surrounding may look simple, but really charming.
เป็นสถานที่ที่ที่น่ามาแวะชมนะคะ จะเป็นบรรยากาศแบบเรียบง่าย จะมีความน่ารักในตัวเองนะคะ ด้านบนก็จะเป็นร้านขายกาแฟสด
On the second floor, there is a small coffee shop. Let's go up to see together.
เราลองแวะขึ้นไปดูด้านบนกันนะคะ
ค่ะ ราคาเครื่องดื่มที่นี่ถือว่าราคาย่อมเยานะคะ The price of beverages here is quite reasonable.
อืม ด้านบนนี้จะขายของซูวีเนียร์แล้วก็เป็นร้านกาแฟด้วยนะคะ
This coffee shop is selling fresh coffee, beverages, food, and souvenir. And here is the scenery around the coffee shop. ค่ะ จากตรงนี้แอนจะพาไปดูที่สำหรับให้นักท่องเที่ยวขึ้นขี่ช้างนะคะ From this point, I'm going to take you to the place where the tourists can come to take an elephant riding.
ยังไงจะถ่ายบรรยากาศจากด้านบนร้านกาแฟให้ดูนะคะ
ค่ะ ค่าบริการของการขี่ช้างเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อย บาทต่อเที่ยวนะคะ แล้วก็สามารถนั่งได้สองท่านนะคะ The charge for riding the elephant for two persons is four hundred baht per round. ทริปการขี่ช้างเนี้ยจะพาไปชมวิวธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็บรรยากาศของคนในชุมชนนะคะ This riding trip will take you around in order to enjoy the natural mountain and village scenery. From this point, we are going to see the officers feeding the sugarcane to the elephants.
ค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังลำเลียงอ้อยเพื่อที่จะนำมาเป็นอาหารของช้างที่ปางช้างนี้นะคะ
ค่ะ ถ้ามาจังหวัดเชียงรายและอยากสัมผัสบรรยากาศแบบผจญภัยนิดๆ ก็สามารถแวะมาเที่ยวชมปางช้างบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรได้นะคะ If you come to Chiang Rai and seeking for the adventure moment, here is the place where I should recommend.
ถ้าได้แวะมาที่จังหวัดเชียงรายก็แวะมาที่ตำบลแม่ยาวนะคะ
ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thanks for watching. See you next clip and have a nice day.